จะให้ดูครับ
ต้องเปลี่ยนพวกแหวนพวกบูทอะไรเพราะว่าต้องเหลือข้างใน
อีซูซุหัวลาก
แต่ถ้าข้างใน
320แกนขาดครับ
ข้างในดีก็ไม่ต้องซ่อมก็ได้แต่ส่วนใหญ่
วิ่งมาโหยจากบางปะกงรังสิตรังสิตบางปะกงความเร็ว
แกนขาด จอดดีเลย
40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาถึงดอนตูมได้อย่างไร
แล้วเปลี่ยนเลย
ปึ๊บนี่ฮะอีซูซุหัวลากครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
ก็เป็นท่อกลางเต็มแล้ว
เมื่อกี้เพิ่งจะเอาเทอร์โบ
ต้องแปลง ท่อกลาง
ลงมาครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตารถกันนะครับ อันนี้สตรีมมิ่งสดใน YouTube ครับ อีซูซุหัวลากครับ320ครับ320 แรงเป็นระบบแปรผันนะอีซูซุครับ
ดีกว่า
ปรากฏว่า วิ่งมาวิ่งส่งของ
ที่นี่เขาก็รับประกันอยู่มั้ง
อยู่ดีๆครับ
รับประกัน
ความเร็ว
แต่
ตก
ถ้าจะซ่อมต้องเปลี่ยนโครงได้ถึงจะจบ
เหยียบไม่ขึ้นนะครับได้แค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าซ่อมโครงใช้โครงเดิมมาต้องหาโครงเดิมมาใส่
ช่างเปอร์กำลังแนะนำลูกค้าอยู่ที่นี้เดี๋ยวผมจะไปดูไปโยกเทอร์โบ ดู นี่ฮะเป็น
ถ้ารถไม่ได้แต่งปั๊มไม่ได้แต่งเลยมันแต่ง
เทอร์โบเดิมๆนะครับ
เพราะหลักๆอยู่ที่ปั๊มใช่
เดิมๆก็เป็นนี่นะครับ
วิ่งได้ไม่ได้
ของแท้ครับ
เทอร์โบก็จะเปลี่ยนโฮเทสลงหมดตัวกี่พังนะเพราะราคามันเท่ากันอย่างว่านะ
TF08 แปรผัน ระบบแปรผันนะครับ รุ่นฮิตเลยครับมักจะแกนขาดเลย
ได้แค่ว่ายี่ห้อนั้นเองแล้วพองาน
นี่จะให้ดู
พอเราซ่อมไปปุ๊บมันก็ไม่ได้แท้แล้วไม่ได้แท้
เนี่ย จะให้โยกให้ดูครับ อุ้ยร้อน
แต่พวกงานซ่อมก็เป็นอะไรใหม่
นี่ฮะ
พวกใหม่จีนนั่นแหละ
ใบหลังครับใบหลังอย่างนี้เลยครับโยกได้อย่างนี้เลยครับ
เกรด ถือว่าใช้ได้
เนี่ยถ้าไม่ติดตรง
ดูอาการรอบหน้า
นี่นะ เกือบจะหลุดไปท่อไอเสียแล้วเนี่ย
นี่ซื้อมาแล้ว6 ปีก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
6 ปีครับ ก็โอเคอยู่นะ
คุ้มแล้ว
แต่อยู่กับเขา
มิซู
กี่ปีไม่รู้นะ
ใช้คุ้มแล้ว
ใช้คุ้มแล้วว่างั้นนะหัวลาก
เป็นช้าเป็นเร็วแค่นั้นเองหมอแกนขาดนะ
ทีนี้นี่ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สด YouTube อยู่
ไลฟ์สดยูทูบเหรอ
ทีนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนี่เลยครับ
โอเสร็จเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ Holset HX 50โครงหลังเบอร์ 84 ควบคุมด้วย wastegate แยก นะดูเลยปึ๊บนี่ฮะ ตัดระบบแปรผันทิ้งไปเลย 50 เดี๋ยวให้ดูใบหน้ากันเฮ้ยให้ดูใบหลังก่อน ความแกร่งไม่ต้องห่วงครับ เป็นเก่านอกครับ
รับประกัน
รับประกัน
ทุกลูก
ทุกลูกครับเช็คมาอย่างดี
มันรั่วควันขาวรับประกัน
ครับ
แต่ถ้าเอาไปติดตั้งเองแล้วใบบินใบแตกอันนี้มันนอกเหนือรับประกันนะ
แสดงว่ามีเศษอะไรเข้าไปข้างใน
ใช่ ถ้าไปติดตั้งใหม่ๆน้ำมันไม่ขึ้นนี่ <laughs> มันรับประกันไม่ได้ แต่ช่วยเหลือดูแลกันได้อยู่
เมื่อวานผมให้ช่างเบอร์ช่างเปอร์ไปเขาถามเรื่องการต่อสายน้ำมันไหลกลับอ่ะ
อ๋อ
เขาโทรมา
ยังไม่มีโทรมาเลย
เขาทำไม่เป็นเขาติดตั้งเทอร์โบ
เอารุ่นบาง บางๆเลย
นี่ครับก็นี่ฮะ
เก่ง แป๊บน้ำมันไหลกลับเวลาใส่อย่างนี้ดิมันจะงัด
ก็จะใช้เวลา น่าจะหลายชั่วโมงนะ 5-6 ชั่วโมงครับ
ถึงว่าต้องให้แบบอื่นเลย
หน้าปรุงหน้าแปลนนี่ ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เราทำรองรับอยู่แล้ว
เสริม
เสริมให้สูงขึ้นหน่อยหนึ่งเหรอ
ไอ้เก่งเอามาให้ดูดิ
อ๋อเมื่อกี้ตัวเสริมเหรอให้ยกให้สูงขึ้นหน่อยหนึ่ง ครับ
หมอเห็นยังเนี่ย
อะไรอะ
มาใหม่อีกแล้วเนี่ย
มาใหม่ก็ ผมไม่ได้มานานมาว้าวมาอีกแล้วรถนั้นหายไปหมดแล้ว
โอ้ยหมอขายกันหมดแล้ว
โอ้เอามา100 ลูกหมดเกลี้ยงเลยวะ
อันนี้150เนี่ยรอบนี้
อันนี้ล็อตนี้150ครับ
มันมีตรงโน้นอีกตรงนี้50 ลูก
50 ลูก อะไรซุก
อันนี้มันเป็นเด็ก35 40ไง
ซุกอะไรวะเนี่ย
ทำใช่ไหมเนี่ยครับกระบะได้กระบะครับ
อันนี้ครับเป็นพวก35 40พวก6 ล้ออะไรได้นะ
ได้ 10 ล้อเครื่องเล็กๆเงี้ยเครื่องพวก175 185 ได้
6 ล้อ คือ 200อย่างเงี้ย 175 195เงี้ย นะเป็น
แล้วก็พวก4ล้อไอ้ซีซู
สีส้ม
NVR พวก WOCD อะไรเงี้ยได้หมดเลย
ดู
เป็นกระบะก็ยังได้เลย
เหมือน ไม่มีค่านะแต่ว่า
เก่านะ
มูลค่าที่เอาลงมาแต่รถมานี่
เหมือนเส้นเหล็กแล้วหมอ
เหมือนเศษเหล็กแต่ว่าอะไรวะ ถามว่าอะไรจ่ายไป500,000หรือว่าอะไรร้อยเหรอ100 ตัวเลย
หายไปใบหนึ่งด้วยดิยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเลย เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวกัน
เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวกันครับนี่ครับ
ต้องลงอีก100 ลูกกับหมอโปรเซส50
อันนี้อีก100 ลูกเหมือนกันครับนี่จะให้ดูว่าโครงหลังเดิมมันนี่ก็ใหญ่มากนะ
ใหญ่โต
ใหญ่หนักแต่ไม่ใช่แปรผันใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
แต่มันใหญ่
มันมากับเครื่องรถใหญ่ไงพวกเครื่อง
เครื่องรถใหญ่
น่าจะวอลโว่สแกนเนียอะไรเงี้ย
วอลโว่สแกนเนียพวก มันจะมาจากมันเอามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ถ้ารถพวกนี้ต้องไปทางโซนยุโรป หรือ
ไม่รู้
ญี่ปุ่นเลย
ว่ามายังไง แต่ว่ามาใช้ในไทยก็ดัดแปลงใหม่หมด
เพราะว่าในไทยก็ไม่ค่อยใช้วอลโว่อะไรกันอยู่แล้ว
แต่นี่ก็พวกโบตัวถูกอะหมอตัวเล็กๆนะ
อันนี้ตัวถูก
กาเลต
กาเลตตระกูลเนี่ยถ้าใครยังงบไม่ถึงโฮเซตก็
งบน้อยใส่ตัวนี้ได้6 ล้อ 4สูบ6สูบใส่ได้ไล่เบอร์โครงหลังเอา
ใส่ตัวนี้ได้ ไล่โบไล่โครงหลังถ้าว่าโครงหลังคือนี่ฮะโครงซิ่งนี่นะ โครงซิ่งเนี่ย อันนี้เขาเรียกโครงซิ่ง เตาหลังโครงหลังแล้วแต่จะเรียกอ่ะ ดูอาจจะมีฝุ่นเยอะนะเพราะว่าอยู่ริมถนนนะเพิ่งสร้างถนนยังไม่เสร็จดี นี่ฮะเดิมๆมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นโครงดิบมาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มากลึงให้เข้ากับเทอร์โบลูกนั้น ลูกใครลูกมันรุ่นใครรุ่นมัน ใช่เหมือนช่างเบนซ์หิ้วไปเนี่ยช่างเบนซ์หิ้วไป ลูกค้าช่างเบนซ์ ทีนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณ จากนี้ไปกี่โมงวะเนี่ย9 โมง 4-5 ชั่วโมงมั้งกว่าจะเสร็จครับ ก็นานอยู่นะ
ว่างเปล่า
ว่างวันนี้ว่างแล้ว
เนี่ย
แล้วกลับหน้ากล้องไงวะเนี่ยฮะ
ยกเข่าที
อะไร
เข่าให้ที
ไปยกเขาได้ไงมือเดียวเนี่ยเอายกรับเหรอ ผมรับไหวไปเนี่ย หนักไหม
มา2 กิโล
โอ้ย
ไหวไหมลองดูดิ
โอ้ โหหนักเว้ยไปมือเดียวไหวแล้ว
หน้าหมอจะจอดตรงนั้นให้แล้ว
สองนะ ต้องเจาะใส่เวสเกตแยก เขานี่นะ
จอดแล้วตะนนตั้งลองดูไหม
ลองดูไปนะ
อ่ะนี่หมอ
ทรงดูทรงก่อน
เจาะรูเชื่อม เอาลมไอเสียมาดันวาล์วตัวนี้
เอาลมไอเสียมาดันวาล์วให้ปิดเปิด
เวลา boost เกินมันจะมีลมต่อจากเทอร์โบมาปุ๊บ
เป่า
boost เกินวาล์วยกเลย
บูทเกิน
วาล์วยกแล้วออกท่อนี้
ความดันเกินวาล์วยก
ใช่ ออกท่อนี้มันเป็นท่อไอเสีย
ออกข้อนี้ ท่อไอเสีย
คล้ายๆท่อไอเสียหน้าที่มันนะ
พ่นทิ้งไปปุ๊บ
ต่ออยู่อย่างเงี้ย
ต่ออยู่อย่างเงี้ยทรงนี้ครับทรงนี้
เดี๋ยวเสร็จแล้วหมอค่อยมาดูใหม่
โอเค นะฮะ คือดูกี่ครั้งก็จำไม่ได้คือ <laughs> ดูกี่ครั้งก็จำไม่ได้
นี้ป่ะ
สลับหน้ากล้องยังไงวะเนี่ย
นี่อะไรป่ะ
สลับหน้ากล้อง
ไม่ใช่คนละอันนะแล้วไม่ต้อง
นะถ้าใครมีปัญหาเรื่อง เทอร์โบรถใหญ่รถ6ล้อ รถกระบะก็ได้นะ เนี่ย มาเลยครับที่นี่คือ
แปรผันถ้ามันไม่เสียมันก็ดี
เขาเรียกว่าเป็นในหมู่บ้านนะหัวถนน
ถ้าระบบเสียก็ไม่ได้เรียน
ตำบลดอนพุทราอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะครับเขตนครปฐมนะ อำเภอดอนตูม
เน้นแรงก็ต้องเอาแปลง
ก็อยู่ใกล้ๆอำเภอดอนตูมอยู่ที่ไหนอยู่ติดกับบางเลนครับ อยู่ติดกับบางเลนเนี่ยห่างจากบางเลนประมาณ 10-20 กิโลเลยมั้ง ก็ รับติดตั้งเทอร์โบ นะ ทั้งรถกระบะ รถ6ล้อ10ล้อหัวลากไดนาโม เครื่องปั่นไฟก็ได้นะ
ไว้ดูรอบ เทอร์โบ ไปเอาอยู่มันหมด
ไปเอาอยู่ อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาดูใหม่อีกทีนะ
เล็กดังหรือใหญ่ดังเนี่ย
จะเอาปู้ไหมเนี่ยจะปู้ไหม
เอาแต่ไม่เอาดังนะ
ฮะ
เอาแค่
ใหญ่จะดังนี่กว่า
ดังลมบาดพอแล้ว
ดังใหญ่ดังน้อยกว่าแต่ดังยาว
จะเอาเสียงปู้ด้วย
ถ้าเล็กมันจะดังแรงดังแหลม
เนี่ยจะเอาเสียงปู้ปู้ปู้ว่าไงนะ
เอาใหญ่เลยวะ
ใหญ่จะดังไม่ค่อยแรง ดังไม่ค่อยแรง
คือ ถ้าใส่โครงซิ่งนี่นะ
เอาแบบไม่ค่อยแรงอ่ะ
อันนี้ก็เรียกโครงซิ่งใช่ไหม
ถ้าเล็กจะดังแหลมแรง
มันจะทำเสียงปู้ได้เสียงหอนอะนะ
อันนี้มันจะดังแบบยันยานหน่อย
ทำได้ แล้วก็จะดัง คือถ้าเป็น
ใหญ่สุดแค่นี้ใช่ป่ะ
โครงหลังเดิมมันนะถ้าแปรผันก็อาจจะดังใช่ไหมทั้งหมด
ดัง
แปรผันดัง
ดังแรงด้วย
ดังแรงด้วย
เขาว่าดัง
แต่ถ้าถอดท่อพักออกอ่ะ
ทีนี้ก็ถ้าใครเทอร์โบเดิมอะนะ
ของพี่เขาก็ดังอยู่ตอนแรกอะ
เทอร์โบเดิมนี่มันไม่ดังนะครับถ้าไม่เปลี่ยนโครงหลัง
แล้วพอระเบิดเหยียบตาไม่ดังเลยเงียบเลย
ปี 07 เครื่องอะไรนะ บอกว่าอะไรนะ
โบทั่วไปเน้นให้เป็นผงซิ่งหมอไม่เห็นนะ
นี่อ่านคอมเมนต์ให้หน่อยดิ ไม่ได้ใส่แว่นอ่านบอก
มองไม่เห็นนะ ไอ้ ขั้นวีโก้ G07 เครื่อง 2005 เปลี่ยนเทอร์โบเป็น 3,000 เปลี่ยนแค่โบหม้อน้ำอินเตอร์งบประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้ไลฟ์สด
ตอบเลยตอบเลยตอบเลย ไม่จะไปตอบเลยอ่ะ
ทำไม ทำไมมีไอ้นี่ด้วยหม้อน้ำอินเตอร์ด้วยหายไปไหนแล้วอ่ะ
เออ
เปลี่ยน แค่โบครับ หม้อน้ำอินเตอร์อ๋อหม้อน้ำอินเตอร์ตัวเดิมใช่
เออ
ครับตัวเดิมอยู่แล้วก็
ประมาณ
ส่วนใหญ่จะแปลงเป็น D-Max 3000
ดีแม็ก 3,000 นะครับ
วีโก้ 07 ตัวนี้ ถ้ายังไม่ใช่ตัวแปรผันน่ะก็เอาโครงเดิมมาได้อยู่ประมาณหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นๆนะครับ
ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวแปรผันแล้วมันต้องแปลงใหม่หมดเลยก็อยู่ประมาณหมื่นปลายๆใช่เพราะว่าต้องดูระบบมันก่อน
ครับหมื่นต้นกับหมื่นปลายแล้วกัน 19,999 บาท
<laughs> ไม่ถึง
<laughs> ประมาณนั้นนะหมื่นต้นๆประมาณ12,000 13,000ประมาณนี้นะ
อ่า แล้วก็ประมาณ17,000
ครับ
18,000
ประมาณนั้นมันจะมีรายละเอียดตรงห้องเครื่อง
ใช่ใช้เซตเดิมหมดเลย อุปกรณ์เดิมหมดเลยไปลองดูในคลิปไว้เด้
ไปไล่ดูแล้วผมก็ไม่รู้ผมลงเองผมก็ลืมไปหมดแล้วนะ
คลิป ที่ทำไว้อะ มี
<laughs>
ถ้าตัว D4D ตัวธรรมดามันไม่ต้องแปลงเยอะ
เมีย ผมเป็นคนถ่ายเองตัดต่อเอง
ตัวนั้นใช้กึ่งโครงหลังเดิมใส่เลยท่อเทียมไม่ต้องแปลง
ลืม ได้ครับทำได้หมดแหละครับขอให้มานะ
ตัวนั้นจะถูกกว่าเพราะเราแปลงน้อยไง มันอยู่ที่แปลงเยอะแปลงน้อยแค่นั้นเอง
ก็มาก็ได้ อยู่ที่แปลงเยอะแปลงน้อย
<laughs> ถ้าอยากให้เดินท่ออะไรใหม่มันก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอาแบบหมกๆเน้นใช้งานดูทรงเดิมๆก็ประมาณนี้แหละ
search ใน Google ก็ได้ถ้าไม่โทรมาก็มานพเทอร์โบอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
เอาเข้ามาดูได้เลย
มานพเทอร์โบอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมแล้วบอกว่าดูคลิปผมมารับรองได้ลดพิเศษ เอา
FC
ทีนี้
โครงหลังของเท่าไหร่
รอ อะไรทีนี้
ร้อยได้ป่ะ
มัน
รออะไร
ถ้าเทียบเบอร์มันก็ใหญ่เลยแหละ
รอช่าง
เพราะมันเป็น
อีกคนหนึ่ง
โอ้แค่ยาวเลยกว่าจะขึ้น
คนละอย่าง
ซออะไรมาน่ะ
เออไม่มีอะไร
เอานึกว่าหิ้วกาแฟ
ไม่ใช่เอาเปล่า
ก็เหลือแค่ นี่ครับเจาะเขา เนี่ยฮะเจาะเขาเพื่อจะฝัง wastegate แยกเข้าไปอย่างที่ ช่างตีบอกเมื่อกี้นะ ฮะก็จะตัดแปลนก่อนใช่ไหม จะเจาะเขา
ก็ลายแกนเลย
ส่วนงานฝั่งนี้ก็เป็นงานฝั่งซอมิวเขานะครับ เทอร์โบเหมือนกันครับ เดี๋ยวเขาถ่าย เดี๋ยวจะปนกัน อ่ะโอเค คือมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยต้องมี6 ชั่วโมงอะนะ การติดตั้งเทอร์โบเปลี่ยนเทอร์โบเนี่ย6 ชั่วโมงแหละ6-7 ชั่วโมงครับทั้งวันไปเตรียมเป็นวันนี่แหละ กว่าจะเสร็จอะนะ กว่าจะเสร็จก็เป็นวันครับ โอเค นะเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปดู คลิปแห้งแล้วกันนะเดี๋ยวถ่ายตัดต่อกัน อันนี้มันไลฟ์สดไงไลฟ์สดใน YouTube นะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับกดออกไงวันนี้ ปึ๊บ คุณแน่ใจเลยว่าจะหยุดการ stream ใช่ปึ๊บ